F ยี่สิบสอง Raptor ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าที่สุดของโลก และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเหนือชั้นของเทคโนโลยีการบินสหรัฐอเมริกา เครื่องบินลำนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Lockheed Martin โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างนักล่าทางอากาศที่สมบูรณ์แบบ สามารถครองน่านฟ้าได้ทั้งด้านความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการพรางตัวจากเรดาร์ ซึ่งทำให้มันถูกยกให้เป็นเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า รุ่นแรกของโลก สิ่งที่ทำให้ F ยี่สิบสอง แตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปคือเทคโนโลยีสเตลธ์ที่ซ่อนตัวจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างถูกออกแบบให้มีพื้นผิวที่สะท้อนคลื่นเรดาร์น้อยที่สุด ผสานเข้ากับการเคลือบผิวพิเศษที่ช่วยลดการตรวจจับจากศัตรูทำให้ F ยี่สิบสอง สามารถบินเข้าไปโจมตีโดยที่ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่สามารถรู้ตัวได้ทันเวลา นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้ Raptor เป็นภัยคุกคามอันน่ากลัวในสนามรบสมัยใหม่ ในด้านขุมพลัง F ยี่สิบสอง ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อยสิบเก้า จำนวน สอง เครื่องซึ่งให้แรงขับสูงถึงกว่า เจ็ดหมื่น ปอนด์ทำให้มันสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมคสองและยังมีคุณสมบัติ Super Cruise หรือการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบระยะยาว อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นคือความคล่องตัว เครื่องยนต์ของ F ยี่สิบสอง มีระบบ Vector Thrust ที่สามารถบังคับทิศทางแรงขับได้ ทำให้เครื่องบินสามารถพลิกตัวหลบหลีกและโจมตีได้อย่างเหนือชั้นในทุกมุมการรบ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในระยะประชิดหรือการบินหลบเลี่ยงขีปนาวุธ นี่คือคุณสมบัติที่ไม่กี่ประเทศในโลกสามารถทำได้ ภายในห้องนักบิน F ยี่สิบสอง เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยนักบินสามารถควบคุมระบบอาวุธและการบินได้อย่างง่ายดายด้วยหน้าจอดิจิทัลและระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่รวดเร็ว ทำให้สามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวแบบเรียลไทม์พร้อมกับการสื่อสารกับหน่วยรบอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพถือเป็นจุดแข็งสำคัญที่ทำให้ F ยี่สิบสอง ครองความได้เปรียบเหนือศัตรู สำหรับอาวุธประจำการ F ยี่สิบสอง มีความสามารถในการพกพาอาวุธหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม สำหรับโจมตีทางอากาศระยะไกล เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการรบระยะใกล้รวมถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ทั้งหมดถูกบรรจุไว้ในช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวเพื่อรักษาคุณสมบัติการพรางตัว ซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินทั่วไปที่ติดตั้งอาวุธภายนอก F ยี่สิบสอง Raptor ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อขายให้ประเทศอื่น แต่สงวนไว้เฉพาะกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา เท่านั้นซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญและความล้ำค่าของเทคโนโลยีที่สหรัฐอเมริกา ไม่ต้องการให้รั่วไหลไปยังชาติอื่นๆ ปัจจุบันมีการสร้างทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำ ซึ่งแม้จะดูไม่มากแต่ทุกลำถือเป็นกองกำลังทางอากาศที่ทรงพลังและมีบทบาทสำคัญต่อยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของสหรัฐอเมริกา แม้ว่า F ยี่สิบสอง จะเป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบมาตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีเครื่องบินรุ่นใดที่สามารถท้าทายมันได้อย่างแท้จริง หลายประเทศพยายามพัฒนาเครื่องบินเจเนอเรชันที่ ห้า เช่นเดียวกันแต่ F ยี่สิบสอง ก็ยังคงถูกยกให้เป็นมาตรฐานของเครื่องบินรบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก เมื่อมองไปในอนาคต F ยี่สิบสอง อาจถูกแทนที่ด้วยโครงการเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของสหรัฐอเมริกา เช่น เอ็น จี เอ ดี หรือ Next Generation Air Dominance แต่ในปัจจุบัน Raptor ยังคงเป็นตำนานที่มีชีวิตและเป็นเครื่องยืนยันถึงความเหนือชั้นของเทคโนโลยีการบินอเมริกา F ยี่สิบสอง Raptor จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของพลังความล้ำหน้าและความมุ่งมั่นของสหรัฐอเมริกาในการครองน่านฟ้าโลก และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีการบินในอนาคตอย่างต่อเนื่อง ขีดขีดขีด